ชาแนลแอปเปิลสตอรี่รวมหลากหลายเรื่องราวมีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิงกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชาแนลแอปเสตอรี่วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันต่อประเด็นที่ว่าคนเวียดนามคิดอย่างไรกับคนไทยที่ประเทศไทยเข้าไปซื้อกิจการมากมายรวมถึงการถือหุ้นในบริษัทต,ต,ต่างๆของประเทศเวียดนามไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเบียร์ช้างที่เข้าไปซื้อเบียร์เซงอนในเวียดนามกลุ่มเซนทันที่เข้าไปซื้อบิ๊กซีกลุ่ม, CP, ม G, ซีพี โรงงานบรรจุภัณฑ์ต่างๆและอีกมากมายนอกจากนี้ยังมีบริษัทพลังงานอย่างรับรวมถึง Super Energy จีคอมเพรสชัที่ได้เข้ามาซื้อหุ้นในโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในเวียดนามโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาชาวเวียดนามที่มีต่อเรื่องนี้กันเลยว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่งมงเนที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านได้กันเลยได้กล่าวว่าเมื่อเร็วๆนี้บริษัทเวียดนามที่มีชื่อเสียงไม่กี่แหง่งถูกซื้อกิจการโดยบริษัทไทยพวกเขานําผลิตภัณฑ์ไทยที่เราชื่นชอบเข้ามาด้วยแต่ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่รู้ว่าตลาดท้องถิ่นกําลังถูกครอบงำโดยเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดฉันเองลงเอยด้วยการไม่ไปตลาดเหล่านั้นอีกต่อไปเรารู้สึกผิดหวังกับเจ้าของธุรกิจและรัฐบาลของเราที่ไม่รักษาธุรกิจในท้องถิ่นแต่ขายให้กับชาวต่างชาติ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวว่าในฐานะคนเวียดนามฉันพบว่าคนเวียดนามชอบเปรียบเทียบตัวเองกับประเทศอื่นๆที่พวกเขาคิดว่าดีกว่าพวกเขาในบางแงม่มุมแต่พวกเขาก็เชื่อว่าเวียดนามมีความสามารถที่จะเหนือกว่าประเทศเหล่านั้นอย่างรวดเร็วในอนาคตเช่นการพูดเกี่ยวกับโลกพวกเขาชอบเปรียบเทียบเวียดนามกับจีนแต่ไม่ชอบญี่ปุ่นและเยอรมน,นี ถ้าพูดถึงประเทศในอาเซียนคนเวียดนามมักเปรียบเทียบประเทศไทยกับเวียดนามในหลายๆด้านเช่นเศรษฐกิจกีฬาการท่องเที่ยวของใช้ในชีวิตประจําวันดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนว่าชาวเวียดนามมองประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่ระดับสูงกว่าประเทศเวียดนามอย่างไรก็ตามเวียดนามเองก็มองว่าตนมีศักยภาพเพียงพอที่จะแซงหน้าประเทศไทยได้ในอนาคต ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าประเทศไทยมี GDP ต่อหัวอยู่ที่16,900ซึ่งเป็น2.5เท่าของเวียดนามแม้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงในประเทศไทยและเติบโตอย่างรวดเร็วในเวียดนามในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาแต่ช่องว่างก็ยังมีอยู่สื่อต่างๆของเรามักอ้างถึงประเทศไทยและจีนเป็นมาตรฐานที่เราจะบรรลุในทางกลับกันเวียดนามเป็นคู่แข่งกับไทยในเรื่องของสินค้าการเกษตรเช่นข้าว ผลไม้พริกไทยเป็นต้นเราไม่ได้ยากจนเหมือนเพื่อนบ้านของไทยอย่างกัมพูชาลาวและเมียนมาอย่างแน่นอนแต่หนทางของเราก็ยังอีกยาวไกลความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในอนาคตอันใกลน้นี้สินค้าเวียดนามจะต้องดีพอสำหรับชาวเวียดนามและราคาไม่แพงจับต้องได้และสมเหตุสมผลเมื่อถึงตอนนั้นสินค้าเวียดนามก็จะถูกส่งออกไปขายทั่วโลกและทุกคนจะต้องยอมรับในคุณภาพต่อไปเวียดนามจะต้องเป็นคู่แข่งหมายเลขหนึ่งของไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาฉลาดยอมจ่ายเงินซื้อกิจการจากนั้นก็ทําการควบรวบกิจการแล้วทําแรนดิ้งใหม่เหมือนอย่างกับกลุ่มเซนทานที่ซื้อบิ๊กซีแล้วรีแรนดิ้งโกแล้วก็สร้างมูลค่คาให้กับพวกเขาเป็นอย่างมากผลประกอบการดีกําไรเติบโตแบบก้าวกระโดดความคิดเห็นท่านต่อมากก่าวว่าการบริการของไทยนั้นแข็งแกร่งมากใทยๆก็รู้และที่สําคัญพวกเขาซื้อบริษาาัทไซงอนเบียละเครื่องดื่มฮานอยรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกด้วย ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่าผู้ผลิตเบียร์ชั้นนำและรายใหญ่ที่สุดของเวียดนามได้ขายกิจการให้กับกลุ่มบริษัทไทยเบเวอร์เรสและได้เพิ่มลายผลิตเบียร์ใหม่บรรจุพันธุ์ใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรสนิยมของผู้บริโภคนี่คือกลยุทธ์การตลาดที่ยอดเยี่ยมมากความคิดเห็นทันต่อมากล่าวาาว่าการที่ผู้ประกอบการไทยเข้าซื้อบริษัทในต่างประเทศถือเป็นเรื่องที่ชั้นฉลาดมากเพราะเป็นการขยายตลาดและสร้างไรายได้เพิ่มทำไมผู้ประกอบการเวียดนามถึงไม่ทำแบบเดียวกันนี้หรือไม่กล้าพอที่จะไปลงทุนที่ต่างประเทศ ความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าในอาเซียนไทยได้ส่งออกสินค้าไปจำหน่ายเกือบทุกประเทศทั้งสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียเมียนมา่ากัมพูชาและลาวส่วนใหญ่เขาก็ใช้สินค้าไทยกันทั้งนั้นความคิดเห็นขั้นต่อมากล่าวว่าเรารู้ว่าประเทศของพวกเขาพัฒนามากขึ้นผลิตภัณฑ์ของพวกเขาได้รับการยกย่องอย่างสูงแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าพวกเขาไม่เคยตกเป็นอาณานิคมหรือต้องผ่านสงคราม ความคิดเห็นทัดต่อมากล่าวว่าอย่าคิดอะไรมากเลยพี่น้องชาวเวียดนามนี่มันคือคกลไกการตลาดวันนี้เวียดนามขายให้ไทยแลนด์วันหน้าถ้าเวียดนามมีเงินเราก็ซื้อคืนจากไทยได้เหมือนกันความคิดเห็นทัดต่อมากล่าวว่ายอมรับเลยว่าไทยแลนด์เก่งกว่าเวียดนามมากในด้านการบริหารจัดการและความสามารถในด้านการผลิตสินค้าไทยมักเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมากกว่าสินค้าเวียดนามและบริษัทเวียดนามที่ไทยซื้อไปพวกเขาก็เอาไปทําต่อได้ดีมากและมันเป็นความจริงที่น่าเศร้า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวาว่าทำไมเวียดนามถึงได้พายกันนิ่งเฉยและปล่อยให้คนไทยเข้ามาครอบงำเศรษฐกิจเวียดนามได้มากขนาดนี้ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตอนนี้ห้างค้าปลีกอีออนมอลของญี่ปุ่นก็กําลังเติบโตอย่างรวดเร็วในเมืองใหญ่ของเวียดนามตอนนี้ญี่ปุ่นก็หันมาลงทุนธุรกิจค้าปลีกและทองมันจะเป็นการแข่งขันที่สูงมากระหว่างผู้เล่นเจ้าเดิมอย่างไทยแลนด์และผู้เล่นหน้าใหม่อย่างญี่ปุ่นที่สมน้ําสมเนื้อ ความคิดเห็นทันต่อมากล่าวว่ายิ่งมีการแข่งขันมากผู้บริโภคก็จะยิ่งได้รับประโยชน์จากราคาที่ถูกกว่าถ้าหากกลัวว่าสินค้าของเวียดนามจะหายไปผู้ประกอบการเวียดนามก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองโดยปรับปรุงคุณภาพของสินค้าซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ผู้บริโภคได้รับคุณภาพและประโยชน์ความคิดเห็นทันต่อมากล่าว,ว่าในปี2000สินค้าไทยได้ลังลายเข้าสู่เวียดนามในขณะนั้นเวียดนามยังไม่แข็งแรงพอแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวนอกจากกลุ่ม CP แล้วก็ยังไม่มีองค์กรไหนที่มีเทคโนโลยีสูง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณต้องเข้าใจสาระสําคัญไทยเห็นศักยภาพของเวียดนามเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วพวกเขาถึงได้ลงทุนอุตสาหการรมของไทยและเปิดตัวได้ค่อนข้างดีในเวียดนามและเงินลงทุนของไทยก็หลั่งไหลเข้าเวียดนามในทางอ้อมไม่น้อยเช่นกันความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับในระบบเศรษฐก,กิจแบบเปิดแต่ปัญหาก็คือเวียดนามจะต้องมีแบรนด์ที่แข็งแกรง่งเพื่อสู้กับบริษัทที่จะเข้ามาซื้อกิจการเหล่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยถือหุ้นได้ไม่เกิน51%แต่ว่าคนไทยทำราวกับว่าพวกเขารู้จักสื่อต่างๆมากมายส่วนใหญ่เป็นการลงทุนทางด้านการเงินไม่ให้ควบคุมหุ้นหรือเป็นนักลงทุนเชิงกลยุทธ์แต่เพื่อนชาวไทยทำเหมือนกับว่าพวกเข้าได้กลืนสิ่งเหล่านั้นจนหมดสิ้นแล้วความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านอกจากเครือ CP พแล้วก็ยังมีเอ g ที่น่ากลัวนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรให้น่ากลัวอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อไรเวียดนามจะมีบริษัทที่แข็งแกร่งอย่าง PTT หรือ s c g หวังว่าพวกเราจะมีบริษัทที่เท่าเทกับพวกเขาความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าไทายเข้ายึดเศรษฐกิจของเวียดนามสิ่งที่น่ากลัวก็คือ CP ในเรื่องของธุรกิจการเกษตรแต่ว่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรให้ต้องกลัวอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเวียดนามและไทยเราเป็นเพื่อนบ้านกันดังนั้นเราจึงแข่งขันกันในบางสาขาเท่านั้นแต่เราก็เป็นเพื่อนแท้โดยเฉพาะในเรื่องของฟุตบอลและการเกษตรนี่คือความคิดสําหรับฉันความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือธุรกิจการเกรษตรปศุสัตว์และการแปรรูปอาหารของคนและสัตว์เพราะตอนนี้มันตกอยู่ในมือของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าถ้าไม่มีการลงทุนจากต่างประเทศเศรษฐกิจของเวียดนามจะพัฒนาได้อย่างไร ความคิดเห็นทานต่อมากล่าวว่าเกือบ50%ก็เป็นแบรนด์ของต่างประเทศมันก็คือบริษัทร่วมทุนทั้งหมดที่สามารถซื้อได้ด้วยเงินที่เป็นจํานวนมากแบรนด์เหล่านั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเวียดนามมากนักเวียดนามเองก็มีแบรนด์ใหญ่ๆอยู่มากมายแล้วไทยก็ถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กันแล้วอีกอย่างแบรนด์เวียดนามที่ไปลงทุนต่างประเทศคุณก็ไม่เห็นพูดถึงเรื่องนี้บ้างเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าคุณว่ามันไม่ได้รับผลกระทบอย่างนั้นหรือการค้าปลีกในเวียดนามก็นําเข้าสินค้าจากไทยซึ่งมันเป็นการผลัดด้านสินค้าเวียดนามออกจากระบบนี่ยังไม่พูดถึงซูปเปอร์มาร์เก็ตที่มีมากกว่า5 0 ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนไทยยอมรับว่าเวียดนามเคยเป็นประเทศที่เอาชนะสหรัฐได้ในช่วงสงครามเวียดนามคนไทยบางคนบอกกับฉันว่าคนเวียดนามเป็นคนที่แข็งกระด้างซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่าชื่นชมในเพื่อนแต่ไม่ใช่หนึ่งในคู่แข่งโดยเวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็วและคนไทยก็ไม่ต้องการเป็นคู่แข่งด้วย ในความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่าความพ่ายแพ้ทางด้านเศรษฐกิจให้กับไทยแลนด์สำหรับเวียดนามแล้วจะโทษไทยไม่ได้เลยนอกจากผู้บริหารของเวียดนามที่ไม่ยอมสนับสนุนสินค้าเวียดนามสำหรับฉันแล้วมันเจ็บปวดมากเพราะเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองและนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันและไม่สามารถมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้และไม่ได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะสวัสดี สวัดีค่ะ